สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนพร้อมหรือยังคะ แนะนำตัวกันก่อนรู้จักกันก่อนนะคะ พี่มาจากขบวนการไร้พุง นะคะ โอเค เป็นขบวนการที่ทางสสสนะคะ ต้องการค้นหาน้องๆที่จะเป็นผู้อาสาไร้พุง ก่อนอื่นขอดูก่อนดีกว่า ใครคิดว่าตัวเองมีพุงยกมือขึ้น โอ้โห พี่จากขบวนการไร้พุงก็เลยจะมาหา คนที่มีแววที่จะต้องลดพุงกันแล้วล่ะ
ก่อนอื่นครับต้องมาชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงกันครับเพื่อดูว่าใครที่มีวี่แววน่าจะเป็นอาสาไร้พุงของเราได้บ้าง ที่สำคัญครับต้องวัดพุงด้วย นั่น เริ่มเห็นแล้วครับแววผู้กล้าครับที่จะมาอาสาไร้พุง จะเป็นใครนั้นเราไปฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆกันดูครับ พี่คิดว่าใครจะอาสาไร้พุงกับเราได้บ้างครับ
อาตินครับ อาตินเขาอ้วนแล้วเขาก็สนุกเพราะว่า อาตินนะเขาร่าเริงครับเราเป็นคนดีเคยให้ผมยืมของหลายอย่างครับ
โอ้โหมันเกี่ยวกันด้วยเหรอครับเนี่ย
ภูมิกับอาติน อาตินครับเพราะว่าเขามุ่งมั่นครับ อาติน เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะลดพุงได้มากที่สุด อาติน เพราะว่าอาตินเล่นบอลทุกเย็นนะคะอาติน เขาอ้วน เขาน่าจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับ
น่าประทับใจมากครับเราจะจำชื่อไว้ก่อนนะครับคุณอาติน ยังไม่พอครับเราเดินทางค้นหาอาสาไร้พุงกันอีกคนมาที่ป .5 ครับหรือ G5 ห้องนี้ดูท่าทางจะมีแววกันหลายคนนะครับอารมณ์ดีสนุกสนาน แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับโอ้โหตื่นเต้นจนตกเก้าอี้กันเลย <laughs> เอาละครับหาคนมีแววกันก่อนนะครับ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือการวัดพุง เริ่มเห็นคนที่เข้าตาเราแล้วครับหล่อล่ำซะด้วย มาถามเพื่อนๆกันดีกว่านะครับอยากให้ใครอาสาไร้พุงกับเราครับ
อยากให้ไอธนภัทรค่ะ
ไอครับ
ไอครับ ไอว่าไออ้วน
คิด
ไอค่ะ
มีเหตุผลอะไรบ้างครับ
เพราะไอเขาอ้วนควรลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง
จะได้หุ่นดี อ้วนแล้วมันก็ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงกว่านี้ค่ะ
ก็คือว่าอยากเห็นเขาตอนที่ผอมอะค่ะ
ใกล้จะได้ทราบกันแล้วครับว่าใครจะได้เป็นอาสาไร้พุงเพื่อนๆแอบบอกกันมาแล้วติดตามกันในช่วงหน้าครับกับ
ขบวนการไร้พุง ขบวนการไร้พุง
หลังจากทีมงานไร้พุงของเราได้บุกไปถึงห้องเรียนของน้องๆชั้นป .4 และป .5 เราก็ได้เห็นการต่อสู้อันเข้มข้นดุเดือดของเหล่าผู้กล้าได้เห็นแววตาอันมุ่งมั่นความตั้งใจและก็พุงอันโดดเด่นของว่าที่อาสาไร้พุงด้วยล่ะครับ เพื่อนๆชั้นป .4 ต่างออกเสียงเป็นเอกฉันท์ให้อตินเป็นผู้กล้าเพื่อนๆชั้นป .5 ก็เช่นเดียวกันออกเสียงโดยไม่มีใครคัดค้านว่าไอซ์ไอซ์อตินและไอซ์เขาคือใคร เขามาจากไหน และเขามีพุงมาด้วยหรือเปล่า ไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับ
และคนที่ได้รับตำแหน่งอาสาไร้พุงของเราได้แก่ อาตินค่ะ
อาสาไร้พุงคนที่หนึ่งนะครับคุณอธินมรับพฤกวันหรือชื่อเล่นอาตินครับอายุ 9 ปี เจ้าของน้ำหนัก 46.5 กิโลกรัมส่วนสูง 141 เซนติเมตรครับ วัดรอบพุงคุณอตินได้ 30.5 นิ้ว ใช้ได้ทีเดียวครับ
เมื่อตอนนี้อ้วนนะครับ
อ้วนมากไหม
มากครับ
เหรออยากลดไหม
อยากครับ
เหรอ
แบบว่าเสื้อผ้ามันจะได้ใส่ได้หลายๆปี แบบว่าอ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วเสื้อผ้ามันคับ
พอเขาอ้วนแล้วเขาก็ไม่มั่นใจ พอไม่มั่นใจในตัวเองเหงื่อเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ย ไปที่ไหนก็จะร้อน
เขาอ้วนง่ายชอบพวกแป้งพวกพิซซ่าแค่นั้นเอง
ที่ชอบที่สุด ที่ว่าเป็นพิซซ่านะ
พิซซ่าครับ
มันเป็นยังไงนะ
รู้สึกมันจะนุ่มครับแป้งหนานุ่มรู้สึกว่าเหมือนกับ
อะไรอ่ะ
บินขึ้นฝัน บินขึ้นสวรรค์
พิซซ่ามันทำให้เคลิ้มอะไรขนาดนี้เลยเหรอครับคุณอาติน
อร่อย
คุณอาตินครับพิซซ่านี่ให้พลังงานเยอะพอสมควรเลยครับ
ผมจะลดแล้วครับแล้วผมก็จะตั้งใจลดเลยครับ
แม่ก็เป็นกำลังใจให้ นะ
อาตินสู้ๆเราได้อยู่คอยดูอยู่นะ
ให้อาตินลดให้ได้สัก3-5 กิโล เพื่อที่จะได้ ให้เป็นกำลังใจของเด็กคนอื่น เพื่อจะได้ไม่กินอาหาร เกินความจำเป็น
และนี่คืออาสาไร้พุงคนแรกของเรานะครับ คุณอาติน
คนที่จะได้เป็นตัวแทนห้องเป็นอาสาไร้พุงของเราได้แก่ ไอซ์ค่ะ
อาสาไร้พุงคนที่สองนะครับ คุณธนพัฒน์เจียนสุทธิกุลหรือคุณไอซ์อายุ 11 ปี เจ้าของน้ำหนัก 68.2 กิโลกรัม ส่วนสูง 155 เซนติเมตรครับ แล้วอยากลดพุงไหมครับ
เนี่ยครับ
คือตัวเขาเป็นเด็กที่รูปร่างใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่า พุงเนี่ย ที่มีเนี่ยก็คือช่วงหลังนี่ปล่อยปละละเลยเรื่องการทานอาหาร
เพราะว่ากินก่อนนอนเนี่ยไม่ออกกำลังกาย น่าจะเป็นกระพงสามรส คอหมูก็มี แต่ว่าจะเป็นรอบก่อนนอน
โอ้โห คอหมูย่างก่อนนอนนี่เหรอครับ
ก็ชอบกินบางทีก็กระพงทอดปลาบางทีก็คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ก็คอหมูย่างปลาทอดเงี้ยฮะ
เดี๋ยวเข้าขบวนการไร้พุงเดี๋ยวผมเนี่ยลดให้ได้ครับ
ไอ้สู้ๆนะป้าเอาใจช่วย
ยายลดพุงให้ได้นะครับ
เดี๋ยวแม่จะดูนะว่าไอจะลดพุงได้หรือเปล่า แต่แม่คิดว่าไอทำได้แม่เห็นไอตั้งใจมาก